กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเทพสารเมธี องค์ปฐมาจารย์ผู้ก่อตั้งวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ เกล้านายภานุทัศน์แสนสาคร อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาการสอนพระพุทธศาสนา ใคร่ขออนุญาตอ่านรายนามบัณฑิตเข้ารับประทานปริญญาบัตรซึ่งมีรายนามต่อไปนี้ ศาสนศาสตร์บัณฑิตคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครองเกียรตินิยมอันดับหนึ่งพระศักดาสุขวโร เกียรตินิยมอันดับสองพระมหาเหลี่ยมทองสุวรรณชาโต เกียรตินิยมอันดับสองพระมหาเตชิตโสติโก พระสยามธีรศรีโล พระธินกรสิริวัณโณ พระอุสเลจักรธรรมโม ศาสนศาสตร์บัณฑิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งพระนดิตนาถธรรมโม เกียรตินิยมอันดับสองพระพุทธิชัยสติสัมปันโน พระบุญเทิดปัญญโชโต พระเอกมลกัลยาโน พระนงลักษณ์สุนทโล ศาสนศาสตร์บัณฑิตคณะสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครองเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายสมชายพันธนบุญ นายอนันต์ธรลักษณ์ นายสุริยาสารดี นางกฤษณานันบุญ นายวรวัฒน์การช่วง นายนพวิชัยหนองภักดี นายเจนภพอิ่มฤทธิ์ นายโกศลพูลแก้ว นายสันติสุขจำปาศรี นางจันเพ็ญทิวสิงห์ นายณรงค์ฤทธิ์ทิวสิงห์ นายดวงเด่นกมลยิง นายธีรศักดิ์ศรีแก้ว นายประดิษฐ์แสนแก้ว นางสาวเจติยาทรัพย์สมบัติ นางสาวศรีสุดาพิกุลหอม นายสนิทถิตสวัสดิ์นางสาวสุดารัตน์นาเสริฐนายสมพรรอดสันเทีย นายพิเชษฐ์จนบุรม นายประวิทย์หมั่นสร้าง ดาบตำรวจพิเชษฐ์มณีงาม ดาบตำรวจมงคลยนต์ชัย นางมณีนุชมโนรา นายสง่าสำเนียง นางสุพรรณีจิตภักดี นายอภิสิทธิ์ภูชัยแสง นายอัมพรเปรมชาติ นางสาวรัศมีทฤษฎี นายชลาวุฒินาเมืองรัก นางบุษบาบันศรีแก้วชุม นายมนเทียนอุ่นทรพันธ์ นายวัชระลือทองจักร นายณัฐพลพลศรี นายวีรพงษ์ภูนาสูง นายอัครรัตน์อุ่นรักษา นายอิทธิพลสินทุสิริ นางพิสมัยจันทุดม นางสุกัญญาภูวัฒน์ นายสุริยันอาสาพนม นายสุวิทย์ภูมิ่งศรี นายฐานิชจำโกด นางสาวขวัญนัดดาภูกิ่งดาว นางสาวปันทิตานันทศรี รัฐศาสตร์บัณฑิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวนงลักษณ์อุบลเลิศเจริญ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวสุกัญญาปั้นวิชัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสุปริยากั้ววิมล เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายจรัญยุบลชู เกียรตินิยมอันดับสองนายพงษ์อนันต์สมณะ เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวปิยนุชเฉิดวิจิตร นายเจตลินพั่วพงศ์ นางสาวทับทิมถิ่นพงศ์ นางสาวเป็นฤทัยยาโน นางสาวมนฤดีฉายจอมพล นางสาววิริยาภูเอิญ นายอดิศักดิ์สิริไพบูลย์ นายอัธพลโหลา นายเอกพลแก้วกิติ นางสาวยุวดีคำสนอ นายคมสันกุญชโร นายอนุชิตถิ่นจำรอง นางชวันนุชจันทวิชัย นางสาวพนัญชนกนุ่นศรีดา นางสาวอรัญญานนท์บุญชิต นายยุทธพรผันสวัย นายวีรพัฒน์สุรเสียง นางสาวสิรินทราพัฒน์บุภา จ่าสิบเอกวิชัยนาชัยฤทธิ์ นายวิสรุตเย็นสดับ นายชาตรีพิงพิน นางรัญจวนตั้งสกุล นางดวงหทัยจันโทศรี นายธนาพงษ์เวียงนนท์ นายชัยบัญชาโถดาสา นายไกยพงษ์ภูเวสา จ่าสิบเอกเลิกฤทธิ์ภูกาบ นางสาวธนพรกมลพร นางสาวชุลีกรแก้วคำพา ร้อยตรีทิตินันสิริเขมานนท์ นางจันจิราภูแดนไกล นายพงศธรมุกรัก นางสาวคณิษฐาดลสวัสดิ์ นายทวัชชัยพันเสถียร นายเกียรติศักดิ์แก้วคำพา นายทวัชชัยบุญพานันท์ นายยงยุทธภูศิลาแทน นายเชิดมนศรี นางสาวจิราพรเชิดชน นายสมภารอิ่มประสงค์ นางสาวสุภาพรภูบุญนา นางสาวสายฝนทรัพย์สมบัติ ดาบตำรวจโกวิทนาห้อยทอง นางสาวปัทมานันรุ่ง นายอดุลลือทองจักร นางสาวยุวดีวันภักดี นายรุ่งตะวันนันรัศมี นางสาวประภาสิริภูพานา นายสัตวัฒน์โตรอด นางสาวเรียนจันทร์นันทสอน นายบรรจงจุรยา สิบเอกณรงค์ฤทธิ์อารามวงทอง นายนิคมเมืองโคตร นายจีรศักดิ์ภูโคกหิน นางสาวเจริญขวัญบูชาบท ดาบตำรวจเดชาถิ่นกษัย นายสุมาศฉายอำไพ นางสาวปิยอรภูแถวเชื่อ นายอัครเดชเดชพิพัฒน์วโรดม นายณัฐวุฒิถิ่นรัศมี สิบเอกปิยวัฒน์อนุพันธ์ สิบเอกฉัตรชัยพันโกฏ นางสาวพรณภาภูสดโสน นางสาวจารุวรรณอุดรแก้ว จ่าเอกสุภากรพานสวัสดิ์ นางสาวเดือนเพ็ญผลทรัพย์ ว่าที่ร้อยตรีหญิงอนุสราภูวงศา นางสาวอรุณรัตน์ขันธโมล นางสาวสุนีวรรณภัทรวี สิบตรีฉัตรมงคลอันธนนท์ นางสาวอภิญญาพินิจการ นางสาวอมราวดีวิชัยวงศ์ นางสาวไพจิตรอินอุ่นโชติ นางสาวชุติมานาสมพงศ์ นายกัมปนาทเหล่านุกูล นางสาวอิสราพรสหสา นายอำนาจวิเชียรซอย นางสาวสนธยาเนินสงคราม นางสาวชุติการรักคำมูล นางสาวนฤมลอุทัยสา นางสาววรรณาชาดี นางนิพาวันฐานสินเพิ่ม นายคมเพชรวิพันธ์ นางมโนยาศรีสุยิ่ง นางทวันรัตน์กาญจโนเส นางสาววิชยาดาชัยผา นางจิตตาจุนบุรม นางสาวกัญญาอิ่มประสงค์ นางรุจาภาวันทุม นายอนุสรณ์อาคราช นางสาวจุลา จารุพักภูกาเพชร นางกุณฑีลาภูเดชกล้า นางนิตยาบรรณาธม นายอานนท์พานรักษา ร้อยตำรวจโทพิชิตปรีประดิษฐ์ นายวัฒนชัยศรีเสมอ นางพัฒนาแสนวงศ์ นายรุ่งระพีพัฒน์ทองดี นางสาวนุสลาพันธพิพงศ์ นางวันเพ็ญบุญโสดา นางสาวทิพย์สุดาการิโส นางสาวพัทริยาบางหอม นางสาววรลักษณ์ปีชากุล นางสาวสุรัตดาอิ่มพัฒน์ นางสาวจันยาวิชาสวัสดิ์ นายเศรษฐาภูวงแหวน นายณัฐวุฒิยนต์ชัย นางสาวอรอนนท์ภูแสงสัน ว่าที่ร้อยตรีสะอาดภูนาสอนควรมิควรแล้วแต่เจ้าเมตตา
เกล้านายทองคำเกตจันทร์อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาการสอนภาษาไทย ใครขออนุญาตขานรายนามบัณฑิตเข้ารับประทานปริญญาบัตรดังมีรายนามดังต่อไปนี้ศาสนศาสตร์บัณฑิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวธีราพรเกิดพันตูเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวแสงทิพย์รัตนโพธันเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวศรีวิภาเขมขันเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวดารณีทรัพย์เพิ่มนางสาววิริยาบุญจันทร์ศรีนางสาวอุทิสาแก้วดี นางสาวสุภานินภูโด นางสาวดวงจันทร์ปัญญามณีนางสาวประภาพรทรัพย์พงศ์นางสาวราตรีเพียรไทยสงฆ์นางสาวดาวใจวิมลธรรมนางสาวนิตยามนทินนางไข่นาท่อนพลอยนางจันทพรนาถงทองนางจารุวัฒน์สุวรรณโชตินายจิรายุประสิทธิ์สุข นางสาวณัฐมนสำราญภูมินางนวลจันทร์ภูจำปา นางภัทราพรจันทเรืองนางมุกดาไวกล้านางสาววิภาพรปัญญาเสนา นางสิริพรรักษานามนางสาวนี มีมัฐานางสาวสุกัญญาเบญจมาศนางสุภัตราธรรัตน์ นางสาวอุไรรัตน์กุเวสา นางสาวมยุรีฉายประดับนางยวนใจจิตบุตรนางวงเดือนภูผิวเดือนนางสาวจันทิมาเหล่าพิเดชนางสาวทิชกรภูผาหลวงนางสุธารัตน์ชัยสมบัตินางพัชราการสว่างนางสาวนิพาพรแก้วกัน นางสาวปราณีภูสีเขียว นางสาวมารตียุลบุรมนางสาววัชราโกสมบูรณ์นางสาวปนัดดาเนืองมัจฉานางสาวทัศนีนามวิเศษนางสาวจุฬารัตน์ศรีสองเมือง ศาสนศาสตร์บัณฑิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการสอนภาษาไทยนางสาวอรนิภางอยล่านายพงศิษฐ์สมสร้อยนายชนาทิพย์แก้วศรีมา นายสุรัตน์พิลากุลนางสาวรสรินเกษรินางสาวบางออนชนะกูลนางสาวเมตตานันภักดีนางสาวโสวิชาอินทรพิมพ์นายสุรพลกรุดเพชรนางอนิชาภูอากรนางนฤมลใจซื่อนางสาวเปรมจิตยุบลมาศนางสาวดวงฤทัยนามบุตร นางสาวนิตยาพัฒคำนูนนางสาวพรสวรรค์ผลพันธ์ นางสาวสิริยาคำตานิตนายอมรคงสมมาตรนางสาวอาริยานาชัยทองนางสาวอุไรวรรณทองจรัสนางสาววันวิสาอังคณานายพิพัฒน์ศรีสุมาศนางสาวไพลินสายทองนางประนอมทองเหลา นายอาคมเหล่ากัตติยะ นางสาวนุสราธรรมประชาและ นางราตรีสายสว่างควรมิควรแล้วแต่พระเมตตา